ปืนใหญ่เปรียบดังราชาแห่งการต่อสู้ที่ต้องวัดกันด้วยรัศมีที่แสนไกล ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูมาตลอดทั้งประวัติศาสตร์ของการทำสงคราม อาวุธปืนใหญ่แบบต่างๆ ถูกนำมาใช้ในสนามรบ และมีมาตั้งแต่อาวุธปิดล้อมในสมัยโบราณและยุคกลาง ไปจนถึงปืนรางรถไฟ ปืนใหญ่ของกองทัพเรือ และแม้แต่อาวุธปรมาณู และในวันนี้ AbdulThaitube ได้คัดสรรอาวุธปืนใหญ่ที่โด่งดังในประวัติศาสตร์มาให้ชมกัน ใน 9 ปืนใหญ่ที่น่าเกรงขามในประวัติศาสตร์ จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. Little David Little David เป็นหนึ่งในปืนครกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขณะที่สหรัฐเตรียมแผนการรบเพื่อบุกญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพสหรัฐได้เริ่มโครงการเพื่อสร้างอาวุธที่สามารถทำลายแนวป้องกันชายฝั่งและการป้องกันที่แน่นหนาได้ Little David มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 36 นิ้ว และสามารถยิงกระสุนน้ำหนัก 3,650 ปอนด์ผ่านปากกระบอกปืนในระยะทาง 6 ไมล์ แต่เนื่องจากญี่ปุ่นได้ยอมแพ้ไปก่อนหลังจากโดนระเบิดนิวเคลียร์ถล่มถึง 2 ลูกที่นางาซากิและฮิโรชิมาทำให้ต้องยุติสงครามและปืนใหญ่นี้ก็ไม่ได้ถูกใช้ในสนามรบครั้งนั้น 2. Trebuchet หากพูดถึงอาวุธปิดล้อมในยุคกลาง Trebuchet จะถูกกล่าวถึงในอันดับต้นๆเสมอ อาวุธปืนใหญ่นี้เป็นเครื่องจักรที่ประกอบขึ้นโดยใช้กลไกของคันโยกเพื่อยิงหินน้ำหนัก 200 ปอนด์ด้วยสลิง ซึ่งสามารถทำลายป้อมปราการที่สำคัญของจักรวรรดิได้ เชื่อกันว่าเครื่องจักรสงครามยุคโบราณนี้ถูกประดิษฐ์ขึ้นในประเทศจีนเมื่อ 300 ปีก่อนคริสตกาล และส่วนใหญ่ถูกใช้โดยชาวฝรั่งเศสในยุโรป อาวุธนี้ไม่เพียงแต่ใช้ขว้างก้อนหิน หอก หรือเสาไม้เท่านั้น ยังเคยถูกใช้งานกับถังน้ำมันที่ลุกเป็นไฟ หรือซากสัตว์ที่ติดเชื้อโรค ซึ่งถือเป็นอีกรูปแบบของการสร้างความเสียหายที่เห็นได้ตลอดในประวัติศาสตร์ และสามารถสร้างผลกระทบในด้านจิตใจและทางด้านกายภาพของศัตรู 3. Ballista Ballista เป็นเหมือนขีปนาวุธในยุคโบราณ ด้วยระบบกลไกการขว้างปาก้อนหินที่สามารถฆ่าชีวิตและทำลายป้อมปราการในสงครามที่ปิดล้อมในขนาดใหญ่ได้ Ballista ถูกใช้ในสนามรบกับชาวกรีกในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล และจักรวรรดิโรมันได้นำมาพัฒนาให้เครื่องจักรนี้มีความสามารถสูงขึ้นในการต่อต้านทั้งกองกำลังภาคพื้นและบนกำแพง ด้วยระยะยิงที่มีประสิทธิภาพถึง 300 เมตร ทั้งลูกดอกที่หุ้มด้วยเหล็กหรือกระสุนไม้ที่แหลมคมก็สามารถเจาะเกราะป้องกันได้อย่างง่ายดาย ซึ่งส่งผลต่อการทำลายกองทัพและทำลายขวัญกำลังใจของศัตรู นักวิชาการไบเซนไทน์โปรโคเพียสอธิบายว่า Ballista นั้นเคยถูกติดตั้งไว้ในหอคอยแบบปิดล้อมในช่วงศตวรรษที่ 6 ซึ่งเพิ่มความสามารถในการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. Sauterelle ก่อนที่กองกำลังฝรั่งเศสและอังกฤษจะใช้ปืนกลร่องลึกขนาดกลางสู้รบกับทหารราบเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ใช้หน้าไม้เพื่อขว้างระเบิดที่มีระยะยิง 125 เมตรมาก่อน โดยเอลี่อันเดรโบกานายทหารปืนใหญ่และนักประดิษฐ์ของฝรั่งเศสก็ได้คิดค้นผลิตระบบอาวุธของเขาภายใต้ชื่อ L'arbalète Le Sauterelle Tipadossi หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อ Sauterelle ขณะที่ระเบิดมือจะทำให้สามารถเปิดเผยผู้ขว้างและทำให้ถูกซุ่มยิงได้แต่ขณะที่ Sauterelle นั้นช่วยให้ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถยิงระเบิดมือจากหลังที่กำบังของสนามเพลาะของพวกเขาหน้าไม้มีน้ำหนัก 64 ปอนด์และต้องใช้ทหารถึง 2 คนในการยิงแต่มีรายงานว่าทหารที่มีความชำนาญนั้นสามารถยิงระเบิดได้ถึง 4 ครั้งต่อนาที 5. M28 M29 DAVY CROCKETT ท่ามกลางสงครามเย็นกองทัพสหรัฐมักจะทดสอบความสามารถของอาวุธใหม่ๆในพื้นที่ทดสอบเนวาดาหนึ่งในกลไกเหล่านี้คือระบบของอาวุธปืน M28 M29 DAVY CROCKETT ที่ต้องใช้ทหารถึง 3 คนในการใช้งานแบบเดียวกับปืนครกทั่วไปทว่าการใช้งานนั้นไม่ได้ใส่กระสุนปืนครกแบบธรรมดาแต่เป็นหัวรบนิวเคลียร์ W54 ซึ่งมีค่าระเบิดเท่ากับ 10-20 ตันของ TNT พลังทำลายล้างแบบนิวเคลียร์นี้สามารถทำงานได้โดยทีมเล็กๆขณะที่นำไปใช้กับยุโรปในระหว่างที่ทำสงครามกับสหภาพโซเวียต 6. ATOMIC ANNIE M65 Atomic Cannon หรือที่รู้จักกันในชื่อ ATOMIC ANNIE เป็นปืนใหญ่แบบลากจูงที่ยิงหัวระเบิด W9 น้ำหนัก 15 กิโลตัน มีอัตราการวางตำแหน่งที่รวดเร็วอย่างน่าทึ่ง ใช้เวลาเพียง 12 นาทีในการเตรียมพร้อมและยิง และใช้เวลา 15 นาทีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางไปยังเป้าหมายต่อไป พิสัยสูงสุดของ ATOMIC ANNIE อยู่ระหว่าง 20-35 ไมล์ และมันได้ถูกใช้งานระหว่างปี 1953 ถึง 1963 นอกจากการทดสอบในเนวาดา มันก็ยังไม่เคยถูกใช้ในสนามรบ 7. Karl-Gerät Karl-Gerät เป็นอาวุธปิดล้อมชนิดหนึ่งในคลังของนาซีเยอรมนี และถือว่าเป็นปืนใหญ่อัตราจร หรือปืนใหญ่ที่สามารถขับเคลื่อนตัวเองได้ ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การทำสงคราม อาวุธนี้มีน้ำหนัก 273,374 ปอนด์ สามารถเคลื่อนย้ายไปทั่วยุโรปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ผ่านการใช้เครือข่ายรถไฟของยุโรป เมื่ออาวุธไปถึงที่หมาย อาวุธก็จะถูกแยกออกจากรถขนส่ง และตั้งให้หันหน้าเข้าหาเป้าหมาย มันเคยถูกใช้ในยุทธการเซวัสโทพอล ซึ่งเป็นสงครามระหว่างกลุ่มพันธมิตร ประกอบด้วยฝรั่งเศส ซาร์ดิเนีย ออตโตมัน และอังกฤษ ร่วมต่อสู้กับรัสเซีย ตามแนวรบด้านตะวันออกและตะวันตก และเชื่อกันว่าในยุทธการตอกลิ่มหรือ Battle of the Bulge ที่กองทัพนาซีเยอรมัน เปิดฉากยกกำลังรบชุดสุดท้ายเข้าตีกองทัพฝ่ายสัมพันธมิตร ประวัติศาสตร์อาจจะเปลี่ยนไป หาก Karl-Gerät ไม่ได้ถูกยิงและได้รับความเสียหายจากเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรที่บินอยู่ด้านบน 8. The Dictator ในช่วงสงครามกลางเมืองอเมริกา สหภาพแรงงานได้สร้างปืนใหญ่แบบชั่วคราวขึ้นเอง โดยมีน้ำหนักอยู่ที่ 17,120 ปอนด์ พวกเขาเรียกมันว่า Dictator ใช้ระหว่างการล้อมเมืองปีเตอร์สเบิร์กในปี 1864 Dictator ถูกติดตั้งไว้บนรถราง โดยสามารถยิงกระสุนน้ำหนัก 200 ปอนด์ที่มุม 45 องศาได้ไกลถึง 4,235 หลา โดยในขณะที่ยิง ตัวรถรางที่ติดตั้ง Dictator ไว้จะเคลื่อนที่ถอยหลังไป 10-12 ฟุต มันถูกใช้เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ในปี 1864 โดยเป็นการระดมยิงเข้าไปในเมืองปีเตอร์สเบิร์ก เป้าหมายสำคัญคือกองปืนใหญ่ของฝ่ายพันธมิตร ยิงข้ามแม่น้ำอัปโปแมทท็อกซ์ไปที่กองปืนใหญ่เชสเตอร์ฟิลด์ซึ่งประจำการอยู่บริเวณริมฝั่งซ้ายของแม่น้ำ ขณะที่ Dictator นั้นเป็นเพียงอาวุธเดียวที่ยิงข้ามจากฝั่งแม่น้ำด้านขวาสุด และสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ 9. Schwerer Gustav นาซีมีอาวุธชั้นสูงหลายอย่างในคลังแสง และ Schwerer Gustav ของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็เป็นอาวุธขั้นสุดยอดอีกชนิด ซึ่งถือได้ว่าเป็นปืนใหญ่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เท่าที่เคยถูกนำมาใช้งานจริงในสงคราม ปืนใหญ่นี้ถูกสร้างมา2กระบอก มีความยาวปากกระบอกปืน 32.5 เมตร ใช้กระสุนขนาด 800 มิลลิเมตร วิสัยการยิงอยู่ที่ 47 กิโลเมตร น้ำหนักรวมทั้งลำกว่า 1,350 ตัน นาซีใช้ปืนใหญ่นี้ครั้งแรกระหว่างยุทธการเซวัสโทพอลในปี 1942 Schwerer Gustav ต้องใช้ลูกเรือถึง 2,000 คนเพื่อปฏิบัติการ และต้องใช้เวลาบำรุงรักษาถึง 4 วันก่อนที่จะมีการใช้ปืนขนาดมหึมานี้ กระสุนมากกว่า 300 ลูกได้ทำลายล้างเมืองไครเมีย และถึงแม้ว่ามันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายแนวแมชีนู ซึ่งเป็นป้อมปราการป้องกันที่ถือว่าแข็งแกร่ง แต่ท้ายที่สุดแล้ว Schwerer Gustav ก็ไม่จำเป็นอีกต่อไป หลังจากประสบความสำเร็จในการใช้กลยุทธ์สงครามสายฟ้าแลบหรือ Blitzkrieg นั่นเอง